สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Pixel NFT กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ ก็เปิดเข้ามาก็อยู่ในฟาร์มเลยนะ นะครับ อยู่ land ที่ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ เนาะ เป็น land ที่เขาแข่งขันกันอยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไข่ก่อน ผมเลี้ยงตรงนี้ไว้สองตัวนะครับ สูงสุดได้สองตัวเนาะ แต่ว่าไม่ได้เอา ไม่ได้ทำเหมืองนะ เพราะว่าเหมืองอะดันไปทำก่อนหน้านั้นแหละนะครับ ที่อื่น แลนด์อื่นนะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อน คือตอนแรกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า คือเจ้าของเขาทำแบบนี้ไว้ทำไมนะ เมืองเนี้ย แลนด์เนี้ย เอา เอาเก้าอี้มาวางนะ เก้าอี้หรือโต๊ะเนี่ยนะ มาวางกันเต็มไปหมดเลย อย่างเงี้ย ล้อมไว้ไม่ให้คนเขาเดินไป แต่ปรากฏว่า เอ้ย จริงๆมันก็เล่นง่ายเหมือนกันนะ เพราะว่ามันปลูกถึงไง เดี๋ยวผมปลูกให้ดูนะ ผมปลูกอันนี้แล้วกัน บัตเตอร์เบอร์รี่ อ่ะ เดี๋ยวผมปลูกให้ดูนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเดินเป็นเส้นตรงอย่างนี้นะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งด้วย เห็นปะ มันเดินถึงไง นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ก็ถือว่าโอเคครับ ไม่เป็นไรครับ เอ้ย ผมลืมรดน้ำอันนี้นะเนี่ย นี่นี่นี่เห็นไหม ลืมรดน้ำอันนี้ครับ วันก่อนเห็นเจ้าของเดินอยู่นะ เจ้าของอะใช้ตัวเหมือนของผมเลย จริงๆผมเลย เขาเขาซื้อก่อนเนาะ ผมไปใช้ตัวเหมือนเจ้าของอะ ไม่มีแหละ เดินอยู่ในแลนด์นี้แหละ เป็นคนเวียดนามนะ อ่านชื่อก็น่าจะพอเดาออก โอเค แล้วเนี่ยคือแบบ คือแบบโต๊ะเขาเยอะมากเลยดูดิ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวผม ผมซูมเอาให้ดูนะ เดี๋ยวนะ ไปอยู่กลางๆก่อน เดี๋ยวดูนะ พึบ ดูสิ ทำเป็นเหมือนเขาวงกตอะ เยอะมากอะ โต๊ะเยอะมากอะ ไม่รู้ วันๆไม่ทำอะไรครับ คราฟโต๊ะอย่างเดียว อันนี้แซวนะ แซว โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยว จะบอกว่ากลับเมืองไปก็ ไม่มีอะไรทำอยู่ดีนะ เดี๋ยวไปเก็บ ไปเก็บ หินหน่อยแล้วกัน ไปเก็บแร่หน่อยแล้วกัน อีกเมืองนึง คือตอนนี้เหมือนมันไม่ทำอะไรแล้วก็รอเวลาด้วย เพราะว่าช่วงนี้คือกลางวันผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ พอดีติดงานนะครับ ก่อนปีใหม่ก็ ก็มีเคลียร์งานไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่น โอ้ เหลืออีก สิบสาม นาที นะครับ ก็มาเล่นช่วงเย็น คราวนี้ช่วงเย็นเนี่ย Energy มันก็เลยเหลือเยอะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราปลูกพวก Water Mint พวกแครอทเนี่ยมันใช้เวลานานครับ มันก็เลยแบบยังไม่ถึงรอบของมัน แล้วก็กว่าจะถึงรอบเก็บเกี่ยว คือเก็บเกี่ยวเนี่ยมันใช้ Energy ไม่ได้เยอะ แต่ว่าที่มันเยอะเนี่ยคือมันเป็นช่วง ช่วงที่ เอ่อ โรยเมล็ดปลูกนะครับ ช่วงนั้นจะใช้เยอะหน่อยเนี่ยเหลือ สิบสาม นาทีเหมือนกัน มีอยู่ สอง ที่เนาะ แต่ที่นี้มีแค่ สอง เหมืองนะครับ แล้วก็ เดิมเนี่ยจะ จะ จะเอาที่นี่แหละ แต่ว่าปรากฏ ไปแข่งดีกว่านะครับ แต่เอาสว่านมาโยนใส่ที่นี่ไปแล้วไงครับ ก็เลยต้องเล่นต่อนะครับ แล้วก็แลนนี้ครับ แลนนี้เดิมผมจะแข่งนะครับ สองหนึ่งสองสาม เนี่ยนะครับ จะแข่งแต่ว่า เอ่อ เปลี่ยนนะครับ ดูแล้วคู่แข่งเก่งมากก็เลยไม่เอา แต่ว่าตอนนั้นเอาผึ้งมาโยนใส่ไปแล้วไง ก็เลยจำเป็นต้อง ต้องมาเก็บผึ้งที่นี่ แต่จริงๆ ถ้าเพื่อนๆเล่นนะ อย่าเล่นแบบนี้นะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเนี่ย เพราะว่ามันจะเปลือง Energy คือวาร์ปไปวาร์ปมาเปลือง Energy นะ แต่สาเหตุที่ ที่วาร์ปเพราะว่าจริงๆ Energy มันของผมมันเหลือไง ก็เลยทำได้นะครับ คือผมไม่ได้เล่น แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเล่นกลางวันด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ก็บริหาร Energy ดีกว่าเนาะ โอเค ไป ชอบเกมนี้อยู่อย่างหนึ่งนะ คือตัว เอ็น เอฟ ที นี่แบบ เยอะมากอะ หลายรูปแบบอะ ไม่ซ้ำอะ ฟืนเหลือเยอะครับ โยนไปเลยครับ ใช้แบบ คือเวลามันตัดทีนึงมันใช้เยอะนะ ฟืนอะ เดี๋ยวผมรออีก สี่ก้อนนะครับ เคลย์อีก สี่ก้อน เดี๋ยวจะ จะคราฟตัวเนี้ยนะครับ คราฟอันนี้จะได้ทีเดียว เอ่อ ยี่สิบสี่ ก้อนเลย เออ โทษที สิบสอง ก้อน สิบสอง ก้อน สิบสอง ก้อน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบสาม เอ๊ะ คืนนี้มี เอ เอ็ม เอ ป่ะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปดูก่อนนะ วันนี้วันพุธอ่ะ คืนวันพุธอ่ะ จำไม่ได้ละ คืนพุธหรือพฤหัสจะมี เอ เอ็ม เอ นะ แป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ เช็คก่อน อ้าว วันนี้นี่ วันนี้ครับ คืนนี้ครับ คืนนี้เอาตัวมาปล่อยไว้ที่เธียเตอร์นะ อ่า ประมาณตีสามนะครับ เอาตัวของเรานะครับ มาปล่อยที่นี่ เดี๋ยวพาไป มาปล่อยที่นี่ครับ theater ครับ ตัวอยู่ตรงนี้นะ เข้าไปเลยครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะ นี่เข้าไป เข้าไปแล้วไปอยู่ตรงป๊อปคอร์นนะ มันจะมีป๊อปคอร์นอยู่ด้านหน้า นี่ตรงนี้นะครับ แค่นั้นเองครับ ปล่อยแค่นั้นเองครับ แล้วเดี๋ยว ตัวละครของเรานะครับ ก็จะได้ Energy เรื่อยๆนะครับ เนาะ นะครับ Energy ฟรีนะครับ ควรมาเก็บไว้นะ เพราะว่าเกมนี้ Energy สำคัญมากๆเลย อ้าว craft เซรามิกได้เลเวลห้าแล้วครับ ตอนนี้เราปลดล็อกกาวแล้วนะ glue ตัวเนี้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปดูหน้าตามันเป็นยังไง เอ๊ะ ผมมีอะไรขายได้บ้างไหมเนี่ย อ้อ ลืมบอกครับ เออ ตั้งใจว่าจะช่วยคนที่เล่นสายฟรีอะนะครับ คือจะช่วยเรื่องของ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ก็โอเค กาวต้องใช้ไข่ตรงนี้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวคราฟไปก่อน เดี๋ยวเดินมา จะช่วยเรื่องของการซื้อ $BERRY อะนะครับ การซื้อ Popberry อะนะ คือเอามาขายที่ผมก็ได้นะ เออ ว่าจะเปิด Discord นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนทักมาแล้วกันนะครับ ว่าอยากขายเท่าไหร่ แต่ก็ ก็อยากจะรับแบบครั้งละ ครั้งหนึ่งก็สัก สักพันหนึ่งได้ไหม สักพันลูกได้ไหม นะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆที่เป็นสายฟรีนะ อันนี้เฉพาะสายฟรีนะ สาย วี ไอ พี นี่แนะนำให้ไปขายที่ตลาดนะ ไปขายใน Marketplace นะครับ แต่ว่าถ้าสายฟรีนะครับ ยังไม่เติมจริงๆอ่ะ แล้วแบบมาขายที่ Hazel เนี่ย ดูราคานะ ดูราคานะครับ เนี่ยมันขายได้แค่ สามเหรียญเองอะ ใช่ไหม มันขายได้สาม $BERRY เองอะนะครับ มาขายผมก็ได้ ผมรับที่สี่ $BERRY แล้วกันนะครับ ตอนนี้นะ สี่ $BERRY ก่อน แล้วเดี๋ยวอนาคตอาจจะขึ้นให้นะครับ รับ สี่ $BERRY ก่อนนะ อันนี้เฉพาะเพื่อนๆที่เป็นสายฟรีนะ แล้วก็แบบไปขายที่ Hazel เนี่ยมันได้น้อยนะครับ ก็เลยจะช่วย แต่ว่าก็ต้องหาลองทักผมมาละกันนะครับใน Discord นะครับ ก็ ก็แอดเพื่อนอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ทักมาละกัน ถ้ามีจังหวะก็เดี๋ยวจะนัดแนะเวลากันนะครับ รับสัก ขั้นต่ำสัก สักพันได้ไหม สักพัน $BERRY ได้ไหม จะได้เตรียมเงินไว้สัก สี่พัน หรือไม่ก็ หรือไม่ก็สัก ห้าร้อย หรืออะไรอย่างงี้ก่อนก็ได้นะครับ เอาเป็นว่ายังไม่จำกัดแล้วกันนะครับ แต่ขอให้มันกลมๆแล้วกันสัก หนึ่งร้อย สองร้อย อะไรเงี้ย ให้มันกลมๆแล้วกันเนาะ ก็ลองทักมาแล้วกัน นี่คือช่วยเพื่อนๆนะ ช่วยเพื่อนๆนะครับ ให้ ให้ได้เงินเยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่เป็นสาย วี ไอ พี แล้วนะครับ ก็ไปขายเองได้เลยเนาะ ไปขายเองได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ได้ ได้เยอะขึ้น ส่วนผมเองก็ได้ เอ่อ ผมเอาไปขายใน ในตลาดต่อก็ได้เป็นส่วนต่างไปนะครับ ก็แค่นั้นเองครับ ไม่ได้มีอะไรนะ แต่จริงๆยังไม่เคยซื้อขายกับเพื่อนๆนะ แต่รู้สึกว่ามันขายได้เนาะ ช่วงแรกอาจจะฉุกละหุกหน่อยนะครับ ยัง ยังไม่เคยลองขายนะ ไม่แน่ใจว่ามัน มันจะ เอ่อ เดียวกันคล้ายๆเหมือน Ragnarok หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองกดเพื่อนคนอื่นดูแล้วกัน แป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ เดี๋ยวผมกด อ่ะ ผมกด ลองกดคนนี้สิ นี่มันเทรดได้นี่ มันเทรดได้ ใช่ไหม เรากดเทรดกับเขาได้นี่ นะ เพื่อนๆก็ ก็มาเทรดละกันนะครับ ลองดูก็นัดเวลากันเนาะ แต่ผมก็จ่ายไปเป็น จ่ายเป็น เอ่อ เนี่ย เป็นดอลลาร์ BERRY ไปให้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากขายเองเป็น วี ไอ พี อยู่แล้วก็ไปขายไป แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายฟรีอยากได้ราคาเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงจาก สาม เหรียญนะครับ ไปเป็น สี่ เหรียญอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทักมาละกันนะครับ จะได้กำไรเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเห็นเพื่อนบางคนนะครับ คืออยากจะเล่นแบบฟรีๆเนาะ เริ่มต้นอย่างสายฟรีมาก่อนเลย ไม่อยากจะลงทุนนะครับ แต่ว่าพอไปขายกับ Hazel เนี่ย ขายกับ เอ็น พี ซี เนี่ยมันได้น้อยนะครับ ก็ ก็ช้าไปอีก แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อ มีคนรับซื้อแบบนี้นะครับ ก็ทำให้เพื่อนๆมีเงินเร็วขึ้นไปอีกเนาะ อืม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยว Discord เดี๋ยวจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปไปให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนี้ก่อน ไปดูซาวน่าก่อน อันนี้แช่ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนี่ก่อน โอเค หกชั่วโมง เพิ่งรับไป ก็แสดงว่าคืนนี้ก็คง คงไม่ได้รับอะ น่าจะนอนแล้วนะครับ คือสไตล์ผมเล่นแบบไม่ได้ตึงเครียดนะ ก็คือมีเวลาว่างก็เล่นนะครับ แล้วก็ไม่ได้เล่นแบบต้องจับเวลาอะไรขนาดนั้น คือจำได้ก็เข้านะ จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็เรื่อง Energy นะครับ ก็บริหารบ้างก็ดีนะครับ แต่ว่าอย่างถ้าหดมันเหลืออะไรเงี้ย ผมก็อาจจะใช้ใช้ไปอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ คือสาย วี ไอ พี อะมันได้ มันได้ Energy เยอะอยู่แล้วนะครับ มันได้เยอะกว่าสายฟรีเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดใช้ไม่หมดนะครับ ก็เนี่ย มันก็จะเหลืออย่างเงี้ยนะครับ แต่จริงๆมันไม่เหลือหรอกนะ ถ้าเกิดคนเล่นทั้งวันจริงๆนะ คือเอาไปปลูกอะไรเงี้ยแป๊บเดียวมันก็หมดละ จริงๆผมเล่นให้มันหมดทุกวันแหละนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกคือตอนนี้มันอัดคลิปช่วงหัวค่ำนะครับ แล้วก็ช่วงกลางวันผมทำงานก็เลยไม่ได้เข้ามาเลย Energy มันก็เลยเหลือเยอะ ถ้ามันเยอะจริงๆเดี๋ยวผมไปตัดไม้ได้นะครับ เพราะว่าอยากจะอัพเลเวลเรื่องของการตัดไม้ด้วยนะ มีปะ อ้าว <laughs> นี่ไง มี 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 ตกใจคิดว่าไม่มี สายไม้ดีไหม เออ มันต้องเลเวลสูงหน่อยอะครับ ตัวที่ผมใช้เป็นตัว เอ็น เอฟ ที ที่ที่ขายอยู่ที่ OpenSea นะ นะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่ เอ่อ ไม่รู้ว่าซื้อยังไงนะครับ ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะ ที่ผมซื้อไว้อันนั้น เอ่อ ฉลอง หนึ่งพัน Subscribe นะครับ ก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับ จริงๆ ตัวนี้มันไม่แพงเท่าไหร่หรอก แต่ว่าที่แพงคือค่าแก๊ส ค่าแก๊สนี่แพงมาก จริงๆ ค่าแก๊สผมโดน โดนไป สองสาม ทีใช่ไหม ก็คือโดนจากถอนจาก Binance มารอบหนึ่ง แล้วก็โดนตอนซื้ออีก อย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องระวังครับ มัน มันคิดทุก transaction เนาะ เดินไปเรื่อยใช่ไหม <laughs> เดินไปเรื่อย ขี้เกียจรอครับ ก็เลยเดินไปเดินเล่นๆ นะครับ เฮ้ย ตัว เอ็น เอฟ ที ตัวเนี้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เนี่ย เนี่ย เนี่ย ตัวนี้ ตัวใหญ่เนี่ย เฮ้ย แพงเหมือนกันนะ ลองมาดูราคาในตลาดได้นะครับ ตัวนี้แพงเหมือนกันนะ คือตัวของผมอะแทบจะถูกสุดแล้วนะครับ ตัวนี้แพง ตัวจริงๆอะ ไอ้ อันนี้คือตัวฟรีเนาะ ตัวโมคา ตัวนี้มันเป็นตัวฟรี แต่จริงๆแล้วอะ มันมีขายด้วยนะ แพงนะ ไอ้ที่มันมีขายอะ แต่ตัวของมันเองก็น่ารักอยู่แล้วนะ จริงๆอะ เออ ถ้ามันมีหลายแบบมากกว่านี้เนี่ย จะคิดว่าไม่ต้องซื้ออะนะครับ เดี๋ยวไปตัดไม้ที่เมืองเขาดีกว่า ที่แลนด์เขาอะ อันนี้ผมเตรียมเอาไว้กินนะ แพนเค้กทำไว้เมื่อคืนนี้ จริงๆเมื่อคืนทำไว้ประมาณเกือบร้อยชิ้นนะ ก็กิน เมื่อคืนนี้ใช้ Energy จนหมดเลยอะ จนลืมเลยว่า Energy เหลือน้อยแล้วอะนะครับ แล้วยังปลูกไม่ครบเลยอะ ก็เลยต้องใช้แพนเค้กกินเข้าไป แต่ไม่เป็นไรครับอยู่แล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะแข่งอยู่แล้วด้วยนะครับ ก็เลยจำเป็นต้อง ต้องกินแล้วก็ทำแพนเค้กไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้เหลืออีกห้านาทีครับ เดินเล่นไปก่อนครับ ไอ้โรคที่ ที่มันต้องใช้ไฟนะ ต้องเอาฟืนมาโยนนะ เดี๋ยวผมจะไปตัดไม้ละ คงจะ คงจะเล่นแบบหลายสายนิดนึงอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าคือผมก็อยากรีวิวหลายสายด้วย จริงๆเคยทำสองสายไปแล้วนะครับ รีวิวสองสายไปแล้วนะ ก็คือสาย สายทำเหมืองอันแรกเลยเนาะ แล้วก็สายที่สองทำฟาร์มนะครับ ลองไปดูคลิปหลังๆได้ เออ คลิปเก่าๆได้นะครับ อันนั้นเนี่ยคำนวณให้ด้วยเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ไปดูการลงทุนว่าลงทุนเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับ ก็สั้นๆแล้วกันเนาะ สายทำเหมืองนี่แบบเสือนอนกินเลยอะนะครับ ลองไปดูได้นะครับ ชื่อคลิปก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเสือนอนกินนะ ส่วนสายฟาร์มเนี่ย อันเนี้ยจริงๆอ่ะ มัน มันเป็น active income คือมันต้องทำไง ถ้าไม่ปลูก ถ้าไม่ทำเนี่ย มันก็ไม่ได้เงินเนาะ แต่ว่ามันได้เยอะนะ มันได้เยอะ คือตอนเนี้ย เออ คิดว่าสองสายเนี้ยน่าจะดีนะครับ แล้วก็สายอีกสายหนึ่งสายทำอาหาร แต่ว่ายังไม่มีโอกาสนะ เพราะว่าเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอให้เลเวลเยอะกว่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ ขอดูก่อน ขอดู skill ก่อน ตอนนี้เลเวลแปดนะครับ เดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ คือผมจะอัพทีละ ทีละสาย ทีละสายนะครับ ตอนนั้นก็ทำฟาร์มไปแล้วนะครับ จริงๆเหมืองเนี่ยก็อยากทำนะ แต่ตอนนี้มันขึ้นแค่นี้ครับ มันขึ้นแค่ แค่สี่ แต่มันก็ยังไม่มีอะไรหลากหลายนะ แล้วก็อย่าไปเน้นทำอาหารนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ทำไวน์ไปแล้วนะครับ เออ ไวน์ ถามว่าสายไวน์ดีไหม อืม เอาตรงๆนะ ยังไม่ดีครับ เพราะว่าสายไวน์เนี่ย เวลาเราทำเนี่ย เราต้องใช้ Cooking Mix นะครับ ซึ่งราคามันแพง คือมันเป็นตัวที่ฟิกไว้เลย ยังไงก็ต้องซื้อใช่ไหมครับ มันทำเองไม่ได้ อย่างอื่นเนี่ยเราเอาอย่างอื่นเราอย่างคืออย่างอย่างพวกพืชอะไรต่างๆเนี่ยเรายังปลูกเองได้ใช่ไหมแล้วเอามาผสมนะครับแต่อย่าง Cooking Mix เนี่ยมันไม่ได้คราวนี้เนี่ยไอ้ที่ที่มันเป็นพืชพวกนี้เนี่ยถ้าลองไปดูในตลาดนะเอามาคราฟเป็นไวน์กับเอาไปขายเนี่ยไปขายดีกว่านะไปขายรายได้ดีกว่านะครับทำอาหารถึงแม้ว่ามันจะไม่เสีย Energy นะแต่สิ่งที่ได้มันก็คือเรื่องของ skill แหละหนึ่งนะครับสองก็คือเอ่อ <coughs> โทษทีครับอ่ะแป๊บนึงนะเรื่องของอ่า คือ Energy มันไม่เสียเนาะตรงเนี้ยนะครับ Energy ไม่เสียแล้วก็ขายเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะขายอาจจะได้กำไรน้อยกว่าน้อยกว่าไม่ไม่คราฟนะคือเอาวัตถุดิบไปขายเนี่ยดีกว่าแต่ว่ามันก็ได้เรื่องของ Energy นะครับคือหมายถึงว่าเวลาเราทำแล้วเนี่ยเราสามารถเอามากินได้ด้วยนะครับแล้วกินแล้วเราสามารถวนรอบได้ไงเราไปทำอย่างอื่นได้อีกอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือข้อดีของมันนะครับจริงๆไวน์ก็เหมือนกันนะครับไวน์ก็เอามากินเองได้แต่ลองไปดูในตลาดละกันผมว่าไม่คุ้มนะเอามากินเองอะนะครับเอาไปขายยังไม่ไม่ค่อยคุ้มเลยนะครับก็ณตอนนี้ถ้าถ้าคุ้มจริงๆเนี่ยก็คิดว่าแพนเค้กนะน่าจะคุ้มสุดเดี๋ยวผมจะไปเก็บแร่แล้วน่าจะได้แล้วนะสิบสามนาทีเมื่อกี้นี้ไปทำไปก่อนปึ๊บเหาะไปเลยครับไปเลยอ่าเรียบร้อยครับเสียงมาถ้าเสียงมาแบบนี้ใช่เลยครับเก็บเลยครับสี่ก้อนเถอะ please สี่ก้อนไหม clay สี่ก้อนแล้วครับครบแล้วอันนี้มันสุ่ม drop นะ clay เนี่ยดินเหนียวเนี่ยมันสุ่ม drop นะบางครั้งก็ได้สองก้อนบางครั้งก็ได้สี่นะบางครั้งก็ไม่ได้นะอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะได้ทำก้อนอิฐแดงนะทีเดียวเลยเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนคือผมจะเล่นแบบสไตล์แบบเล่นไปเรื่อยๆนะไม่ได้ซีเรียสนะนะเดินไปหลายจุดหน่อยนะมันจะได้ไม่เบื่อนะครับเล่นถ้าเราอยู่ที่เดิมเราทำวนๆมันจะเบื่อไงถามอันนี้เลยครับ Block of Bricks นะครับสามสิบหกพอดีเลย Create เลยครับโอเค ประมาณนี้ งั้นก็เนี่ยรอ รออีกประมาณ รออีก ยี่สิบสาม นาทีกว่าๆค่อยมาเก็บนะครับ เดี๋ยวพอละ ตอนนี้กลับเมืองได้ เอ้ย กลับ กลับแลนด์ได้ละ แต่มันไม่มีอะไรแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวไปเก็บอีกที่หนึ่งแล้วกันเนาะ ไปเก็บอีกที่หนึ่ง ไอ้สุ่ม drop เมื่อกี้จะต้องเป็น จะต้องเป็นพื้นสีเขียวนะ มันถึงจะสุ่ม drop ได้ดินเหนียวนะครับ อันนี้ผึ้งเนาะ อันนี้ แร่ เดี๋ยวดูแล้วนะครับว่าถ้ามันไม่มีอะไรมากครับ แร่นี้ผมอาจจะเอา เอา bookmark ออกไปแล้วก็ปล่อย ปล่อยไปนะครับ อาจจะขาดทุนนะ นะครับ มันไม่ค่อยได้อะไรเลยนะครับ น่าจะขาดทุนแหละ นะ ขี้เกียจรอครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดรอให้คืนทุนจริงๆอ่ะนะครับ กับราคาสว่านเนี่ย ผมเล่นหลายวันหน่อย เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามา คือมัน มัน มันเก็บได้ทุกๆหนึ่งชั่วโมงครึ่งใช่ไหม แต่ว่าผมมาหลายชั่วโมงเลยกว่าจะเข้า สมมติว่ากลางวันเนี้ยติด ติดงานนะครับ ก็จะไม่เข้าเลย พอไม่เข้าเลยมันก็จะเสียช่วงไปใช่ไหม แล้วก็กลางคืนก็นอนอีกนะครับ ก็เสียไปเยอะเลย เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเก็บได้แค่ อาจจะ สองถึงสาม รอบอะไรเงี้ย ค่อนข้างน้อยครับ โอ้ กว่าจะคืนทุนก็ยาวครับ หลายเดือนนะครับ ก็อาจจะยอมปล่อยไป พยายามจะหาแลน แลนที่เราเล่นบ่อยๆดีกว่าครับ จะได้ไม่ต้องวาร์ปมาด้วย แล้วก็อยู่ตรงนั้นยาวเลย คืออยู่ตรง อยู่ตรงนั้นยาวหลายเดือนก็ไม่เป็นไรครับ แต่อย่างเงี้ยมันทำให้เรา <coughs> มันทำให้เราเสียโอกาส ไปแลนด์อื่นด้วยนะครับ แล้วทำให้เราเสียโอกาส เอ่อ ทำให้เราต้องมาเสีย Energy ด้วยนะ โอเค อันนี้เก็บได้ละ Butter Berry เก็บได้แล้วนะ ผมก็ลากยาวเหมือนกัน ปึ๊บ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  ก็เหมือนเดิมครับ ปลูกเหมือนเดิมนะครับ ปลูก Butter Berry ผมเอามา craft แพนเค้กนะ เชื่อไหมว่าตั้งแต่ craft แพนเค้กมายังไม่ได้ขายแพนเค้กเลยอะ <laughs> กินอย่างเดียวเลย ไม่คืนทุนสักทีนะ กินอย่างเดียวเลย จริงๆยังไม่ได้ทำคลิปถอนครั้งที่สามเลยอะนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวว่า เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ ถอนครั้งที่สาม ก็ เอ่อ ผมเพิ่งจะสร้าง Discord นะครับ ก็ลองเล่นดูนะ ก็ลองเข้ามากันได้นะครับ มีอะไรก็พูดคุยในนี้ได้นะ โอเค คงไม่มีอะไรแล้วครับ ตอนนี้ก็คราฟของเล่นละ ไม่มีอะไรละนะครับ งั้นก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันเนาะ ก็คงไม่มีคอนเทนต์อะไรเป็นพิเศษนะครับ โอเค งั้นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เราเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ